สบายดีพี่น้องเราวันนี้สิมาคีบเช่นปลาแต่ละชนิดในในนี้ที่บรรดาท่านเด่นอยู่ในหุบนี้รล้วนแล้วแต่ผลประโยชน์ทางโฆษณาอาหารกินได้เมื่อทุกอย่างเพราะว่าจะเป็นการพ้นเนาะเบื้องทางนนี้การพ้นการปิ้งการเออการแกงต้งยมยำต่างๆสามารถกินได้ได้ปลาที่นิยมซื้อนิยมขายกันอยู่ทางตามท้องตลาดน,นนะเนาะจะเป็นปลานิน้ ปลานิลจะเป็นประเภทปลานิ้นหมานมามันจะเป็นตั้ใหญ่แล้วก็ปลาดุกพันที่เห็นขายกันหลายอยู่นิยมนิยมหลายอยู่ตลาดบ้านเฮาแต่ช่วงปลาด้นนอยเนตปลาปูปลาตองเฮาปเห็นปลาคอเป็นนี่แต่ประเภทปลาที่ที่ได้ขายหลายมีอยอดขายในการเลี้ยงหลายนี่อันนี้ข้าพเจ้ากับมหุแต่มีผู้ทีู่้จะไม่ข้อมูลเกี่ยวกับ ปลาที่นิยมป้อยกันหลายแล้วเป็นอย่างคือคนจึงป้วยหลายมันนี้คนระโยนที่อย่างมันมีความแตกต่างกับปลาที่บ่มีคนป้อยหลายหรือว่าจะพามาเจ้าของผู้ขายปลาหรือจะซอบหาเพ่นก็าเพ่นอยู่ทางไหนว่เพ่นจะให้ความม่วมือว่าเกี่ยวกับการให้ข้อมูลเกี่ยวกับปลาแด้ผู้ใดอยากได้ปลาดีมีคุณภาพแข็งแรงดีมีโปรโมชั่นในการลดเล็กแท็กแคมลงมาห้านขายปลาซืออย่างไร อยู่ตลาดดอนนนท์อยู่หน้าตลาดดอนนนท์เจ๊ไปหาเจ้าของผู้ที่ขายปลากันก่อนมาวันนี้ครบทีมเลยเด้อะทดกท่ายทั้งหน้าทั้งลายก็ได้ทีซีเอ็กซ์วันนี้นอกจากขายดินแล้วจะมีการพวได้ขายปลาเด้อคือชาวปลาได้เสียงให้ลูกค้าที่ขายดินแต่ปลาที่เถาซื้อน่ะคือซื้อมองที่มีอ่าราคาซื้อแล้วก็คุณภาพดีเลยก็คือห้ามที่เพาะพันธุ์เกี่ยวกับปลาเลยใช่ไหมทำไมดี ขายดีจัง,งห้างขายปาลาโมนี่ไปเลนักกันมามาแบบบังเกินืนจะมาซื้อปาลาทำเจ้าแต่เขาอยากามโผมหมดปาลานะปลาที่ได้ขายดีนี่เขาเขาถามว่าห้างขายปาลาชื่อชื่อปาลาอย่างไรเพื่อจะได้แนะนำให้ค่ะมาช่วยจอยห้างขายปลากระยุ่ดอนและก็ซื้อตามบาลล้านเลยกห้างห้างขายปาาลาดอนนูนเออห้างขายปาาลาดอนนู้นยุคใช่หรือยุคเมื่อ,องไงยุคห้อ,อง26ห้อ,อง6 สั่งอันาิเป็นสุขดาวน์หาง่ายๆไปมาไปบสถจอดรถเโิรศัพท์จ้เลยบุ๊คี่เบอห้าห้าสามสามสุดซุี่เจดห้าห้าสามสามสุดซุี่เจ็ะฮะเราไว้ฟังสามนื่องสามนืองสามน่งสามาเจ็ดสามห้าเจ็ดนี่เดกได้ปลาดีมีคุณภาพราคาถูก บบตะบา,าตนาตอน,น,นาตะนาตลาดตะหนุนถ้ามแม่ปลาที่นิยมคล้วยกันหลายี่แม่ปลาอย่งที่ยอดถ่ายด่ายี่นี้เป็นอย่างประเภทนี้ก็ได้ได้ายดีคน,นเลี้ยงไรเลี้ยงมันเลี้ยงงมน่วมันเลี้ยงง่ายแล้วมันใหญ่ไวลาเน้นปลาป้าปลาไนปลาดุกเดีอปลาปดุก ลุกแด้ปะเก่งก็ได้ข <To> ับได้บ่อยครับท่าเลือจะอ่าน <comme> ได้เลืกจะนั่งได้นะโอเควันนี้จะมาซื้อปลาด้วยน้ำเจ้าแล้วแบบนี้นนี่มาซื้อปลาแล้วแล้ววันนี Sisters, like ้เอ้าจึงงานกับท่ายทำไปเรื่อยๆท่ายำข้าวเื้อปลาเพื่อบริการลูกค้าแน่นอนแล้วที่หนองปลาน้าห้อนนะให้มาซื้อปลาอยู่นี่หลังจากเราซื้อไปแถมแล้วหลังจากที่เราซื้อไปแถมแล้วเขาก็แนะนำให้มาซื้ออยู่นี่ยอม ได้ราคาพิเศษลก็ได้ของแจกของแกริบเอาไปผูป้ใดจะท,ท่า,าก็ท่าไปนญาเรกปลาปาเพื่อนปาอย่างน้อให้แบแจกจได้ัอัน่ปนี้ป้าอาย่างตอนนี้นี้ปันนี้มานอนนี้นตั้นนี้นนั้นน ขยได้ีจับกล่องกำปั้นเร่ยโอยปันนี้ก็รูปนนี้ปันนี้แค่ปันนี้ธรรมดาปันนี้ธรรมดาแล้วแต่คน้อปันนี้ธรรมดาขายอะไรธรรมดาแต่แล้วแต่ขนาดชับก้อยนี่แ่้อยสบพันนนะคามันละยี่สบพัน้อยซื้อถึงสาม้ห้รือว่าอยากได้ไม่้อยก็ได้้ห้าแ นอยแัหลายเวลาแจ้งลูกค้าแล้วหลยางจิ้ามีกเหลอลาี่แต่วันีแ่ลกเดียวน้ยสมามัแเาก็้มงจากอาปาอยู่หานแล้วเรอก็ออกมากอดทางเนี่ลังจะรีเทิร์น ่็ภาษาบ้านเราได้ดีทุนวันนี้ชื่อชื่อจักตัวสี่สี่พันนะโปรโมทห0พันสี่พันกว่าวันนี้นะสบายดีพี่น้องตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้ลงมาอดสนามดินสำบอดแล้วเนาะสนับสนุนโดยเอ็มร้อยห้าสิบบรมินทิและสนับสนุนโดย รถสัตว์ีเกดิรับียวเดียวเดวให้รถเนาะโอตุิจกรรมมือนี้ก็คือการปล่อยป่าสามัคคีหลังจากที่เราปล่อยมาแล้ว4หนองอันนี้หนองชุดท้ายเนาะหนองสุดท้ายแล้วจำนวนป่าก็จะเหลืออยู่500ตัวโอเคไปคกันลนไปหนองเนาะได้ไหมเออาพอมีน่าะได้ยญ่สูงหญ่สูง

ใหญ่ไวนะครับต้องยยางลงไปน้ำบุ่นกอ่อน้ำเลกเลย <g ül> อ่างไปเลย,กเกยป่ะเอียวได้ย่างเดวีมาแน่โอ้ยพ่อเู้ก้อางเาเาผ้าแง่งเขียวนะมุ้ ท่นใส่ท่อน้อยมันจะได้ใส่หลายท่อแต่ว่าในส่ท่อท่อซาวเลยนะท่อท่อปูนนะนะเอาหน้าซาวราวห้าก็ยิ่งดีสบัสดีเนาะวันนี้จะมารีวิวดินของข้าพเจ้าเองเนาะที่ว่าเป็นเป็นของขวัญที่ว่าได้มาสังกัดอยู่กับบริษัทซีเอ็กเนาะอันนี้ก็จะเป็นของขวัญหรือว่าเป็นจากน้ำพักอําแหง้งตัวเองที่สร้างมากับโดยใซยกับอัน โดยเฮ็ดกับอันบริษัทซ x เนาะกะนี่เนี่ยนี่จะเป็นดินโลวเ์เฮาหลักหนึ่งอยู่นี่หลักสองนอะงงงกะจะเป็นเนื้อที่กับบลายพันหกร้อยตารางเมตรหรือว่าไรหนึ่งเนะาะแล้วก็จะมีหนองปลาพร้อมมีต้นมะขามมีต้นม่วงเนาะนั่นจะ <c oughs> พี่พาปลูกต้นต้นนี้ <c oughs> ไม้เบิ่งผีนางกล้วยสิง,งามคืออยู่โทุลธาตุเปลือง <c oughs> พี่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 ไ่ต <c oughs> ้องปลูกเซแคมปลูกเซแคมในเขาแถวนี้บ่ บัวบัวบัวนี่ใใ่นี่ต้นหนึ่งมองนั่นเจ้าจีไสท่อโอ้้มมันนไต้นถือมาทุกคนย่างมาเอาย่านี่ไม่ต้องแฝกหรอกต้นนี้บ่มีขับเข้าในนี้นี่เข้ารอบหนนี้ขคนแรกนี่นะอันจะมาสอนวิธีการปลูกต้นกล้วยเนาะปลูกง่ายๆเนาะวิธีปลูกต้นกล้วยต้องเอาหากมาลงดินเนาะบงนี้เราไปปลูกแบบนี้มันบ่ขึ้นเนาะพื้นฐานง่ายพื้นฐานนี่บ่ต้อง จำเป็นให้บรรดาท่านที่สามารถปลูกต้นกล้วยได้บ่ต้องเป็นต้องไปเงียนจบปริญญาโทรหรือปริญญาตรีก็สามารถปลูกได้ถ้าบรรดาท่านทู้วิธีนั้นนั่นเพื่อเป็นการแบ่งปันสิ่งที่ดทีท่อหลายๆคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้้าพเจ้ากับทีมงานเด็กชิมารีวิวในการปลูกต้นกล้วยเนาะถ้าฮับพ,พวกแบบนี้ถือว่าถือวิธีในการปีนยอดออกหาตะเวนออกเพื่อฮับโซครับใสแต่ถ้าบรรดาท่านมันปลูกอย่างนี้มันบมีทางขึ้นได้แน่นอนเนาะและวิธีที่ถูกต้องเราต้องเอาคากมันลง ก่อนเอาหักลงเราต้องตัดปลายมันก่อนเพราะว่าปลายมันบางงามโอเคเอับตัดปลายเลยทีมงานปึ๊ธเนาะวิธีตัดคา,าก็เวลาเาาราตัดออกแล้วเป็นบ่เป็นว่ามันจะกุดออกเนาะได้วิธีเอาต้นกล้วยลงเราต้องเอาลงแบบนี้กันแบ <ไง S 2> ่งฝันเล็กๆเนี่ยน่อยถ้าผู้ที่บริเียนู้มาโดยเฉพาะจะปลูกบป๊เป็ดมันได้ท่านนะโอเคตจะลายกระจมาเอาทางนี้ลงว่ะเออแม่นละ ไปแล้วไปโยบแต่ไม่มีวิทยาการนะไม่วิชาการมันก็หนึ่งสองสามสี่ห้านี่พวกเจ้าเบี้ยกันยังไหนก็เดี๋ยวนี้โอกต้นกล้วยมันก็ต้องยุ่งยากกวันนี้ว่ะโอ้ต้นมะเต็งไม่นี่นะกับเอิญต้นเตงเบี้ยวเต็งหนึ่งที่นี่มีลาต้องโยกจากตัวนี้ไปอันนี้ เมนมักลวยเงาสายพันธุ์จากจินแดงเนาะทั้งนำเข้าจากสอปอจินเพื่อเพื่อเปิดไปปลูกไว้เนาะปลูกไว้เพื่อเป็นสินค้าชงออกเวลาที่ว่าสอปอลาเขาเปิดเส้นทางรถไฟแล้วจีนเขาจะมีสินค้าที่ปลูกเองได้ก็ผลิตเองด้วยน้ำผักน้ำแห้งแ้วก็บมปัญญาของชาวบ้านเนาะพมปัญญาพรมปัญญาล้วนๆที่เบามานี่เพื่อจะเป็นสินค้า่งองอกนั่นก็นกคือกล้วย มะกล้วยกล้วยน้ำฮะนี่ปลูกต้นไม้ปลูกใช่มไหงมันต่ำไป็นรดนี่นี่ตัวนึงเหรอเด้มีเล่าหันเออหันเบิ่งแน่นี่ใจนี้วันนี้พุดธกลมลงมอย่าลืมเนาะบันนี้หันเดาเาเว่แล้วว่าเ,เ,เออวิธีการปลูกต้นกล้วยเนะี่ยต้องเอาหากมันลงนะมันจังสีขึ้นได้กินมากอย่าจะอย่าืจอ,าอเอาป่ายมันลงเนาะเพราะว่าตาพ่อมาแม่เขาสอนกันนะัคือเอาหากมันลงใช้กิลินเนาะในการปลูกต้นกล้วยแต่ว่าปลูกอันอื่นเขาเอาปูผู้ แล้ววิธีปลูกต้นกล้วยนี like ่พ่อแม่เอามากกล้วยมาปลูกมันพอมีไหนพอมีแกนมาปลูกเราเอาต้นมันมาปลูกเลยเนาะนี่วิธีง่ายๆบอกแล้วบอกอีกเนาะเออเออแล้วก็ตัวนี้มันชิออกมากปีแล้วเพื่อนโอ้มันชิออกมากปีแล้วมันนะท่านมันจะกลายเป็นสองยอดมาเบิ้งใกล้ๆมันเบิ้ลใกล้ๆโอ้โอ้มากยังนี่อ่าไข่หามมันลูกพ่อแม่มากมันมันนี้มันเป็นยังไงวะโอ้สิริมงคลบ่เคยเห็นแป๊ะ ถ้าจะเป็นต้นผู้มีใครหำมีไข่เอ้ายำ่ายำยถ้าเบิ่งเดือต้นนี้พิเศษพิเศษว่ามือแรงมันจะเป็นต้นผู้หรือต้นแม่ขมเสื่อยว่เป็นข้าวาอายุยืนเสเสียบครับเสียบเราก็ปิดการขายอันนี้จะเป็นต้นกล้วยนำเข้ามาจากเกาหลี สำหรับสองต้นนี้แต่ว่าสองต้นที่ผ่านมาต้นน้อยก้อนมูจะนําจากอันไต้หวันทางประเทศจีนสองสองต้ 2, 2ตนที่ปลูกอยู่ส่วนนั้นจะนํามาจากจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่าสองต้นนี้แมนเอามาจากเกาหลีาาโอเคราคางเงาียบเยาซื้อว่าเป็นเงินหยวนเงินหยวนนะแมนละต้นละพันกับห้าร้อยหยวนต้นหนึ่งสำหรับเป็นกล้วย โอเคพิธีปลูกคือเก้าบรรทานเนาะเึ่งราคามันค่อนข้างแพงนั้นเราต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษในการปลูกกล้วยชนิดนี้เพราะว่าน่วยน่วยกล้วยน่วยหนึ่งน่ะความเยาวสามเมตรแล้วความน้ำหนักน่ะสี่ห้าห้ากิโลสำหรับกล้วยเภทนี้โอเคเอาคือเก้าเอาห้างมันลงคือเก้านั่นแหละเอาปลายมันขึ้นฟ้าเอาห้างมันลงดินเนาคือว่าทีมงานที่มาปลูกกล้วยมือนี่นะซ้อมกันมาโดยเฉพาะ คอนยัลอยากได้สายพันธุ์นี่ังไรถ้าอยากได้สายพันธุ์ต้องติดต่อมาทั้งที่เบอร์โทรศัพท์กับทีมงานซีเอ็กซ์เจริญทรัพย์สินงามราคาถูกได้เลยเนาะที่เบอร์เบอร์แง่งกัญญาบอกทีมงานเพื่อนเจ็ดหนึ่งสี่หกหกสามเจ็ดบอกแง่งนักขายว่าก้อเจ็ดหนึ่งสี่หกหกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หกหกสามเจ็ดเจ้าพี่น้องโอเคเอาหลังจากที่เราปลูกต้นกล้วยแล้วสิ่งที่ควรระมัดระวังจากอ่า ่อจาก,การที่ปลูกแล้วนั่นก็คือควรล้างมือก่อนมาตรฐานมันเปื้อนเน,น,น,นาะเพราะว่าต้นกล้วยชนิดนี้มันเป็นต้นกล้วยที่แบบว่า,าก้ามาแบบพิเศษดังนั้นมันจะมีการผสมประสานในอย่างบางอย่างเพื่อให้ผลออกมาที่แตกต่างจากกล้วยธรรมดาเนาะนั่นเราควรล้างมือให้สะอาดก่อนกินเข้าทุกครัง้งด้วยสบู่กานุกแกวนั่นเองเอาน้ำน้ำสบู่ได้ทำไมาั้าาางยางนี้มือแรงยังใช้สบู่ เ็าขอครอบคกัอบใจบรรดาท่ามที่ได้ติดตามคลิปดีโอมาคือว่าคลิปดีโอนี้ก็มีนะมีความหู้มีความมีสาระหลายพอสมควรเพราะว่าจะเป็นการปล่อยปลาแล้วก็ทักษะในการปลูกต้นกล้วยเนาะและต้นกล้วยแต่ละสายพันธุ์ที่เขานํามาปลูกนะนะต้องปลูกวิธีไหน,นํามาจากสายและเปลี่ยนการปลูกต้นกล้วยนี่เพื่อผลประโยชน์ส่วนใดนก็คือจะเอาย้ำแล้วย้ำอีกเนาะก,ก็คือเพื่อเอาผลผลราลไม้ของต้นกล้วยนะสรงออกไปสู่ ทัว่วโลกเพื่อต้อนหับการเปิดโครงการทางไฟฟา้าที่ทางรถไฟที่จะเปิดในใบใๆนี้เขาก็เลยพูว่าจะสร้างสรรสินค้าดีๆที่เป็นสัญลักษณ์ของคนลาวนไหนเขาก็เลยพากาันปลูกกล้วยไว้เพื่อจะนำาลนละลนลปลูกท,ท,ที่อยากได้จากฝีมือคนลาวคือกันกับเขาเองนี่ส่งออกให้โลกได้ชมใส้และได้บริโภคก,กัอย่างกว้าง